สวัสดีครับ ช่อง Srisukclassic ครับ channel ที่มีแต่รถสวยๆนะครับอ่าวันนี้เรามาเจอเจ้า Volvo เอฟ เอช โฉมเก่าครับวันนี้โฉมเก่าเป็น เอฟ เอช นะครับ เอฟ เอช Volvo เอฟ เอช ลากอ่า น่าจะเป็นตัว เอาไปประกอบ สะพานนะครับ เป็นของบริษัทเอเซียเฮฟวี่นะครับอ่า เรามาเจอจอดหลายคันเลย แต่เราเรามาดูกันบ้างว่าเจ้า เอฟ เอช ตัวเก่านี่ จะยังโหดอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับอ่า นะครับดูจากเจ้าคันนี้ก่อนเลย อ่า รถก็อาจจะเก่านิดนึงนะครับแต่ว่า ความโหดความ อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ เป็นรถพิเศษด้วยนะครับตัวนี้ อ่าเป็น เอฟ เอช สิบสอง นะครับตัวนี้ เอฟ เอช สิบสอง นะครับ เป็นตัว หัวลากพิเศษครับตัวนี้มีเชสซียื่นด้านหน้ายื่นออกมาด้วย นะครับแล้วก็ชุดล้อหลังก็เป็นดุมพิเศษเลยนะครับ อ่านะครับเป็นดุมพิเศษ เห็นไหมครับเป็นดุมเป็นดุมใหญ่ นะครับ เป็นดุมใหญ่นะครับ อ่า จากตัวนี้ก็เป็น เอฟ เอช ก็เป็น Volvo รุ่นหัวสูงนะครับ เราลองเดินดูกัน อ่านะครับ ดูใกล้ๆนะครับตัวนี้เป็น อ่า Volvo เอฟ เอช สิบสอง นะครับ เอฟ เอช สิบสอง ตัวนี้ก็จะเป็นหัวพิเศษที่มี เชสซียื่นออกมาด้านหน้าด้วยนะครับเชสซียื่นออกมาด้านหน้า นะครับ ยื่นออกมาด้านหน้าเอาไว้สำหรับติดตั้งชุดลากจูงได้อีกนะครับอ่าเป็นของบริษัทเอเซียเฮฟวี่ทรานสปอร์ตครับ อ่า ตัวนี้ถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ว่าความดุความโหดก็ยังเหมือนเดิมครับตัวนี้ อ่า มากับเจ้าพวก เอฟ เอ็ม ครับ เอฟ เอ็ม ตัวใหม่ก็มีนะครับ ของบริษัทนี้อ่าแต่เราว่าเรามาดูเจ้าตัว เอฟ เอช สิบสอง ก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ ค่อนข้างจะหายากครับ อ่า มาดูอีกคันหนึ่ง มากันสองคันครับคันนี้ สามสี่คันเลย เอฟ เอช นะครับดูคันนี้บ้าง อ่า อ่านี่ครับ อ่า ชุดด้านหลัง ด้านหลังหัวเก๋งก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่านี่ครับดุมดุมที่ว่าที่ผมบอกว่าดุมใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเป็นของบริษัทเอเซียเฮฟวี่ เป็นรุ่นอ่าวอลโว่รุ่นยูโรทูนะครับ อ่า นะครับด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ Volvo เอฟ เอช สิบสอง ดูแล้วก็ยังหล่อยังดูดูดันเหมือนเดิม นะครับ ดูรวมๆแล้วก็ยังยังรอเหลาเอาการอยู่เหมือนเดิมครับ อ่าเห็นไหมครับ เอามากันเจาะกันคู่เลยสองคัน นะครับ ลากเจ้าตัวที่เป็นตัวต่อของ ชุดสะพานครับสะพาน สะพาน น่าจะเป็นสะพานข้ามทางถนนอะไรประมาณนี้แหละครับ อ่าน่าจะเป็นของอิตาเลียนไทยนะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรถพิเศษที่เขา วิ่งขนส่งชิ้นส่วนหนักๆโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่า ไงวันนี้ก็ฝากเจ้ารถอ่า เอฟ เอช สิบสอง รุ่นเก่าไว้ ให้ชมกันด้วยนะครับผมอ่านานๆเราจะได้เห็นสักทีนะครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ